เบื่อแล้วความวุ่นวาย ใครอยู่ในโหมดโลกสีเขียว ใครที่รักธรรมชาติ เชิญด้านนี้เลยจ้ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่รีสอร์ทวนธาราจังหวัดพิษณุโลกค่ะนะคลิปที่แล้วเรารีวิวในส่วนของตัวรีสอร์ทห้องพักกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมบริเวณของรีสอร์ทนี้เนาะนะคะ อย่างที่ได้เกริ่นกันไว้แล้วว่ารีสอร์ทนี้เขาจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็อยู่ริมน้ำริมลำน้ำเขาเรียกลำน้ำเข็กเนาะถ้าแม่จ๋าออกเสียงถูกนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูรอบๆบริเวณที่แสนจะสดชื่นค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะคะเราเจอน้องเหมียวนะคะ น้องเหมียวน่ารักมากนะคะ แมวเหมียวพิษณุโลกจ้า ไปดูกันค่ะทุกคนธรรมชาติสวยๆ ที่นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นเหมือน สวนสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะนะคะเขาก็จะมีตัวอาคารแบบว่ามาจัดสัมมนานะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ เพราะว่าธรรมชาติที่นี่นะคะ ต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้หรือว่าสมุนไพรที่เขาได้ทำการปลูกไว้ทุกอย่างเขาก็จะมีรายละเอียดนะคะ เขียนไว้แจ้งไว้ว่านี่คือต้นอะไรยังไงนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้ได้อย่างดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับพืช เกี่ยวกับสมุนไพรตรงนั้นก็จะเป็นสวนครัวนะคะ ทุกคนนะก็สวยๆงามๆนะคะ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติที่อยู่แบบว่าทำให้เราอยู่แล้วสดชื่นนะคะ อยู่กับธรรมชาติสวยๆบรรยากาศดีๆเนาะนะห่างไกลจากการจราจรความวุ่นวายนะคะอะไรต่างๆ เมืองหลวงศรีวิไล <laughs> อะไรก็ว่ากันไปเนาะบางครั้งบางทีนะคะเราก็ ชีวิตประจำวันของพวกเราก็อยู่กับการทำงานนู่นนี่นั่นการเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสได้หาเวลามาพักผ่อนก็มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็เป็นไอเดียที่ดีๆเหมือนกันเนาะนะคะทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะ ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จาก การที่ได้เห็นอะไรวุ่นวายวุ่นวายก็มาอยู่แบบสงบสงบแบบนี้นะคะอันนี้แม่จ๋าพาเดินดูเนาะแล้วที่นี่ก็จะมีเป็น ลำน้ำเข็กแล้วก็มีเป็นสระน้ำนะคะสระน้ำในรีสอร์ทด้วยนะคะ มีทั้งสระน้ำแล้วก็มีทั้งลำน้ำธรรมชาตินะก็พาทุกคนดูไปเรื่อยๆ นี่ก็คือเป็นรอบๆบริเวณนะคะ ดูนะคะเขาก็จะแบบว่า มีการปลูกนะคะแม่จ๋าคิดว่าน่าจะเป็นทั้งการปลูกแล้วก็เป็นทั้ง ต้นไม้ที่อยู่ธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว แล้วก็มีการปลูกเพิ่มนะคะ แม่จ๋าคิดว่านะคะ ดูจาก ความใหญ่โตนะคะของสถานที่นะคะ แล้วก็บริเวณนะคะ บริเวณที่ตั้งก็น่าจะเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนาะต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติก็น่าจะมีนะคะ เยอะอยู่ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่พิษณุโลกนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนะคะ จุดมุ่งหมายปลายทางของแม่จ๋าในทริปนี้ก็จะไปจบอยู่ที่สุโขทัยเนาะนะคะแต่อันนี้เป็นทางผ่านอย่างที่บอกนะคะค่ำไหนนอนนั่นก็เป็นการเดินทางที่แบบว่าไม่เร่งรีบอะไรมากมายค่ะ เอาแบบว่าชิลๆนะคะ พักดูไปเรื่อยนะคะ ขับรถเองเนาะขับรถเองแล้วก็จอดดูไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนั้นตรงนี้ไปไม่ได้เน้นแบบว่าขับรถแบบยิงยาวอะไรมากมายนะคะ เอาแบบที่ชิลๆเนาะโอ้มีต้นมะละกอด้วยนะนั่นนะคะลูกดกซะด้วยนะคะ ต้นก็ไม่สูงนะ มีมะละกอด้วยค่ะ ต้นไม้เขาก็ต้นใหญ่ๆนะทุกคนเนาะ เป็นบริเวณที่กว้างมากในที่นี้ก็มีร้านอาหารริมน้ำด้วยนะคะ ทุกคนเนาะแม่จ๋าก็ไปนั่งทานแล้วอาหารอร่อยมากนะคะ แกง อาหารแนะนำก็คือเป็นแกงรันจวน ซึ่ง แม่จ๋าก็เพิ่งเคยได้กินเป็นครั้งแรกนะคะ แกงรันจวนก็อร่อยดีค่ะนะคะ รสชาติก็ถูกปากนะคะ รสชาติบ้านๆถูกปากถูกใจ อันนี้ก็เป็นแบบว่าพลับพลึงเนาะขาวๆนี่นะคะ ต้นพลับพลึง สวนกว้างเลยค่ะเนาะ มีแบบว่าผู้ที่มาเข้าพักในรีสอร์ทก็มีลูกเล็กเด็กแดงอะไรก็วิ่งเล่นที่สนามนี้ได้นะคะ ปลอดภัยปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะ รถอะไรรถลาอะไรเนาะนะคะ เป็นสนามที่กว้างขวางมาก ก็พาเดินวนหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบก็กลับมาถึงที่พักนะคะ ที่พักก็จะเป็นบ้านหลังๆ เป็นรีสอร์ทหลังๆนะคะ กระทัดรัดสำหรับหนึ่งห้องเนาะห้องน้ำในตัว ก็ ราคาก็ไม่แพงค่ะทุกคนเนาะราคาก็แบบว่าดีงามนะคะ ที่ได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้กับราคาแบบนี้นะคะ ชมกันไป หลังจากนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าแม่จ๋าก็จะเดินทางต่อค่ะทุกคน เดินทางต่อไปเรื่อยๆ ตามทางตอนนี้เราอยู่จังหวัดพิษณุโลก แต่คิดว่าเดี๋ยวนะคะ ก็ยังจะมีอีกที่หนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกที่ จะแวะนะคะ ก่อนที่จะเลยออกพิษณุโลกไปสุโขทัยนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามรอชมก็แล้วกันว่านะแม่จ๋าจะพาเพื่อนๆนะคะแวะตรงจุดไหนของจังหวัดพิษณุโลกกันอีกนะคะ ก็ลองคิดดูซิว่าเอ๊ะจังหวัดพิษณุโลกน่าจะมีอะไรให้เราได้ดูบ้างเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามดูในคลิปต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็มีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า